ที่ประเทศอังกฤษยังหนาวอยู่เลยนะคะ ดูสิคะทุกคน ขาวโพลนเลย บรรยากาศช่วงนี้ ยิ่งใบไม้ไม่มีนี่ก็ไม่มีความเขียวอยู่แล้วใช่ไหม แล้วก็หิมะตกเนี่ย มันก็มีความขาว ขาวทุกทุ่งหญ้า เห็นไหม ด้านหลัง นูน วิวด้านหลังนะคะ จะว่าไปแล้วมันก็สวยอีกแบบนะทุกคนว่าหรือเปล่า อืม มันก็สวยอีกแบบเนาะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรากำลังจะออกไปที่ร้าน Pet at Home นะคะ Pet at Home ก็จะเป็นร้านค้าปลีกที่ใหญ่ที่สุดในอังกฤษสำหรับขายสินค้าสัตว์เลี้ยงค่ะ ภายในร้านก็จะมีสินค้าหลากหลายประเภท ก่อนออกเดินทางเราก็ต้องทำการขูดหิมะออกจากกระจกรถก่อน แล้วก็บนหลังคารถนะคะ และนี่ก็เป็นบรรยากาศประเทศอังกฤษในช่วงนี้ค่ะ ออกมาด้านนอกมันก็จะเป็นท้องทุ่งกว้างไกลสีขาวโพลนในทุกที่ทุกทางเลย ในช่วงนี้สวยงามมากๆนะคะ คือถ้าเกิดว่าใครที่ได้ชมคลิปวันคริสต์มาสก็จะได้เห็นว่าน้องเมลลี่ได้ของขวัญวันคริสต์มาสจาก Daddy นั่นก็คือตู้ปลาค่ะ วันนี้เราจะมาซื้อปลาเพิ่มนะคะ เราไปซื้อปลามาแล้วแต่ซื้อไม่กี่ตัว วันนี้จะไปซื้อปลามาเพิ่มเอามาใส่ตู้ปลาของสาวน้อยค่ะ แล้วก็จะพาเพื่อนๆชมบรรยากาศว่าบรรยากาศประเทศอังกฤษช่วงนี้เป็นยังไง แล้วก็พาเดินช็อปร้านค้าขายสินค้าสำหรับสัตว์ที่ประเทศอังกฤษ Pet at Home นะคะ ว่าภายในร้านมีอะไรบ้าง
ปลาสวยๆเห็นไหมเห็นไหม นี่นี่คนนี้เห็นไหมคะปลาสวยๆ
Mummy, we're not getting those ones. They're way too big.
หืม
Those ones are way too big.
I know, too big for your tank, isn't it? It's got to have the little one. Hmm. No, I like. Look at this. This feel like um, Cambodia or <laughs> Thailand. That decoration. โอ้มีหัวกะโหลก หอยซากดึกดำบรรพ์
Uh, here, I think.
ปลาทอง ปลาทอง
สำหรับเพื่อนๆที่มองหาผลิตภัณฑ์สำหรับสัตว์เลี้ยงนะคะ รวมถึงเพื่อนๆคนไหนที่กำลังอยากจะมีสัตว์เลี้ยงตัวใหม่ ก็สามารถที่จะมาที่ Pet at Home นี้ได้เลยนะคะ ภายในร้านก็มีอาหารสัตว์เลี้ยง อาหารสุนัข อาหารแมว และอาหารสัตว์เลี้ยงขนาดเล็ก เช่นกระต่าย หนูตะเภา แล้วก็แฮมสเตอร์ อาหารปลาทั้งน้ำจืดและน้ำเค็ม รวมถึงอาหารนก แล้วก็สัตว์เลื้อยคลานค่ะ
Type two for five pound. Oh, this shrimp expensive. Four for thirteen fifty.
We have four pounds.
And they sell that two for thirty-five pound.
You've got minnow, gold, gold, white, pearl, mountain.
We're not buying decorations, Mama.
And
<laughs>
oh, these these ones are the main.
I know, but just want to know how much they sell. Two for fifteen fifty.
The white ones, green
สำหรับปลา
like red spotted snow.
นอกจากนี้ก็มีของเล่นน่ารักน่ารักสำหรับสุนัขแมวแล้วก็สัตว์เลี้ยงอื่นๆที่นอนแล้วก็เบาะนอนสำหรับสัตว์เลี้ยงแสนรักนะคะ นุ่มสบายน่านอนสุดๆปลอกคอสายจูงรวมถึงสายรัดอกกรงและที่อยู่อาศัยสำหรับกระต่ายนกแล้วก็สัตว์เลี้ยงขนาดเล็กค่ะ ตู้ปลาก็มีหลากหลายแบบนอกจากนี้ก็มีผลิตภัณฑ์ดูแลสุขภาพแชมพูผลิตภัณฑ์อาบน้ำสำหรับสัตว์เลี้ยงค่ะแปรงอุปกรณ์ตกแต่งขนยากำจัดเห็บหมัดพยาธิและผลิตภัณฑ์เสริมอาหารมีหมดเลยและใครที่กำลังมองหาของขวัญวันเกิดสำหรับน้องหมาน้องแมวนะคะเขาก็มีของขวัญสำหรับสัตว์เลี้ยงในช่วงคริสต์มาสฮาโลวีนและก็เทศกาลต่างๆด้วยเดี๋ยวไปดูกันค่ะ
อืม มีอาหารนก อ๋อดูนี่สิ นี่สำหรับอะไร The nut cutter ของเล่นของเล่นหมา ตัวหนูน้อย มีไหม ไม่มีสักตัวอ๋อนอนอยู่ในบ้านอยู่ในบ้านไม่ออกมา มีตรงนู้นมีไหม หรือเป็นบ้านอันนี้เขาขายเป็นบ้านเฉยๆหรือเปล่า อ๋อนี่คือเป็นบ้านเป็นบ้านสำหรับหนู มีเปลเห็นไหมมี เปลให้นอน อ๋อนี่ไงนี่ไงหนูนะ หนูนะ หนูนะ ที่นอนหมา อันนี้กิ้งก่า ตัวอะไร มีไหมอะ วันนั้นวันนี้ สองตัว กำลังประกบตัว กำลังจีบกันอยู่หรือเปล่า โอ้ยนี่น่ารักเนาะ Squeaky dog toy เสื้อกันฝนน้องหมา น่ารัก มุ้งมิ้ง ปลอกคอต่างๆ อืมก็เป็นยาเห็บหมัดหรือเปล่า อืมดูสิลามะหกปอนด์สีชมพู Happy Birthday Gift Box เป็นเค้กแล้วก็เป็น Dog Treat so cute ก็บิสกิต อ๋อ so cute Five pound มากรอง นี่เป็นโซนอาหารหมา ก็ dog treat อืม นี่อย่างดีเลยนะเนี่ย eighty percent beef ตัวอะไรอ่ะ กิ้งก่าเหรอ แต่ไม่ใช่สิตั๊กแตนเหรอหรืออะไรอ่ะ อืมเต็มเลยเป็นกล่อง นี่เป็นกล่องเลย อ๋อ ตัวใหญ่ๆก็มีนะดูสิ มีหลายสายพันธุ์นะ มีหลายสายพันธุ์ What is that?
We're just looking at stuff. Improves clarity, reduces filter maintenance,
Does it like clean the
obtains crystal clear and healthy water, converts ammonia and nitrate, sludge and detritus.
อ่า อืม อันนี้มุมแมว โอ้โห เหมือนแบบ เป็น mermaid โอ้ so cute สำหรับแมวน้อย ทุกอย่างเป็นแบบว่าธีมสีฟ้า ก็มี mermaid <laughs> so cute <laughs> เตียง เตียง rainbow สวยมาก <laughs> โอ้ยบ้านนี้สวย ดูของสัตว์เลี้ยงทั้งหลายสายพันธุ์ทั้งกระต่าย สิ แครอท อันนี้อะไรอ่ะ Pet at Home อ๋อ สำหรับหนูเหรอ โอ้ยดูสิมี มีเตียง เตียงแบบมินิ เตียงแบบมินิให้กระต่าย อันนี้น่าจะเป็นโซนกระต่าย นึกของเล่นมากมายหลากหลาย อันนี้อะไรอ่ะ Are they gonna get the fish for me later?
Mm-hmm. We're gonna go w- walk round
Cool. Yeah, I'm gonna go Matalan now.
Roaming. We're not gonna hang around long.
All right. พาเดินรอบ Pet at Home เสร็จแล้ว จะไปเดิน Matalan ค่ะ เป็นร้านขายเสื้อผ้า ราคาไม่แพงนะคะ เป็นราคาที่จับต้องได้ปกติมันก็จะแบ่งเป็นเสื้อผ้าผู้หญิงผู้ชาย
ปกติมันซื้อแบรนด์
เด็กผู้หญิง เด็กผู้ชาย แล้วก็เบบีนะคะ อันนี้จะพาเดินชม เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องรีบซื้อปลาแล้วก็รีบกลับบ้านนะคะวันนี้ How much is it? เสื้อโค้ทตัวใหญ่ สี่สิบแปดปอนด์ ชุดว่ายน้ำ ลดราคา ชอบชุดนี้สวยจังเลย เก๋ๆ เรียบๆ ออกแนวปาร์ตี้ปาร์ตี้เนาะ หมอนเนี่ยน่ารักอ่ะ so cute นี่เป็นธีม ธีมเดียวกันหมดเลย มุมเบบี ชุดสวยๆ
หมดเวลาแล้วค่ะ หมดเวลาช้อปปิ้งแล้วนะคะ กะว่าจะมาเดินเล่น Matalan แล้วก็จะช้อปปิ้งสักหน่อย วันนี้ก็คงจะไม่ได้ช้อปปิ้งหรอก เพราะว่าพาน้องมิลลี่มาซื้อปลานะคะ ซื้อปลาเสร็จก็ต้องรีบกลับบ้านเนาะ เพราะว่าจะให้ถือปลาเดินไปเดินมา มันก็ไม่ค่อยจะสะดวกใช่ไหมคะ วันนี้ก็เลยไม่ได้อะไรติดไม้ติดมือไปเลยสำหรับ Matalan ปกติหม่อมก็จะชอบมาช้อปปิ้ง Matalan เนี่ยแหละค่ะ เป็นร้านค้าปลีกในประเทศอังกฤษที่เรียกได้ว่ามีชื่อเสียงนะคะ เขาจำหน่ายเสื้อผ้าแล้วก็ของใช้ในบ้านในราคาที่ไม่แพงค่ะ ยกตัวอย่างเช่นกางเกงยีนสำหรับผู้หญิงเนี่ยก็เริ่มต้นที่ สิบ ปอนด์ แล้วนี่วันนี้ก็มีลดราคา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่กี่ปอนด์เอง ปอนด์สองปอนด์เองก็มีนะคะ อย่างเลกกิ้งสำหรับผู้หญิงเนี่ยเคยลดราคาจาก สิบสอง ปอนด์ห้าสิบ ก็เหลือ ห้า ปอนด์อะไรแบบนี้ก็มีอะทุกคน ต้องบอกว่าสินค้าของ Matalan เนี่ยเป็นสินค้าที่ราคาย่อมเยาแล้วก็เข้าถึงได้สำหรับผู้บริโภคทั่วไปในประเทศอังกฤษนะคะ หม่อมเองก็ เป็นกลุ่มลูกค้า Matalan คือถ้าแบรนด์หรูกว่านี้หม่อมก็จะไม่ค่อยเข้าอ่ะ เพราะว่า เป็นราคาที่จับต้องไม่ได้แพงจนเกินไปสำหรับตัวเองว่าอย่างนั้นเถอะนะคะ วันนี้ก็พามาช้อปปิ้งนะคะ ออกนอกบ้านมาบ้างเนาะ อยู่แต่ในบ้านก็แอบเบื่อนะคะ โดยเฉพาะในช่วงของอากาศหนาวแล้วก็หิมะตกแบบนี้ก็มาชมบรรยากาศด้านนอกนะคะ ว่าประเทศอังกฤษเป็นยังไงบ้าง ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามกันไว้นะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้หม่อมในการทำคลิปต่อไปตามครอบครัวตัว
ติด
M M Family Life in ยู เค ของพวกเราไว้ด้วยนะ ขอบคุณทุกๆคนที่คอยติดตามเป็นกำลังใจให้กันและกันตลอดวันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ